ใจเจ้ามีมารอยู่ไม่กล้าให้ใครเห็น
หลงปออยู่ไหน ฝูหัวเลยที่เหลืออยู่ไหน
เจ้าแก้มัดให้ข้า ข้าจะตอบเจ้า
ข้าแค่จะถามว่าเขาเอาฝูหัวเหลยไปเส้นทางใด
แล้วแต่ ข้าไม่รีบ แต่เจ้ารีบ
ด้านข้างจิ้งอันซือมีทางลับ ไม่ผ่านประตูใหญ่ก็ได้ ช่วยชี่ก็พาหน่วยหลีเปินไปหมดแล้วแต่ คนส่งสารบอกว่าที่คุมตัวอีฉางยังมีราชองครักษ์กับหน่วยโย่เซียวไม่รู้ด้านในเป็นยังไง
ไม่ต้องสนไม่ต้องสนวาดไปรีบๆวาด
ผู้บัญชาการเหยา
ท่าน
อืม
เจิ้นกว่าสามหยินฟ้าร้องครืนภัยผ่านพ้น